วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับต้นบอนไซ3ต้นนี้นะครับ หวังว่าคงจะจำกันได้นะครับ คือ3ต้นนี้ที่ผม ริดใบไป วันที่7นะครับ วันที่7มกราอันนี้ก็ รวมเวลาก็ประมาณ 20 วันนะครับวันนี้วันที่1ประมาณ21วัน22วันนะ ตอนนี้ก็ พุ่งหมดแล้วนะครับยอด ต้นนี้ก็ เขียวดีนะครับก็เขียวดีนี่ครับ ดูพุ่ม กลมๆนะครับ รายละเอียดก็ใบอ่อนมาแล้วนะครับต้นนี้อาจจะ ใช้กระถางที่บางบางหน่อยนะครับบางมาก ประมาณนี้นะครับ ก็ แตกดีนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมก็กลับต่างจังหวัดไป 3-4 วันนะไม่ได้รดน้ำ แต่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาตากแดด 100% นะ ไม่อยู่ในร่มบ้างเนี่ย อันนี้ เราไม่เอาเราก็ทิ้งไปนะ ไม้จบแล้ว ต้นนี้นะครับต้นนี้นี่นะครับก่อนริด นี่นะครับก่อนริดใบก็จะเป็น รูปนี้นะครับ ก่อนจะริดใบตัดรากนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ ริดใบเสร็จเขาก็จะพุ่งหน่อย ก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็พุ่งดีเช่นกันนะครับดูนะครับ บนกลม กลมดีเลยนะครับสวยแต่ก็มี ยอดที่พุ่งออกมาบ้างนะครับ ก็เขาได้รากได้ที่ดินใหม่ครับที่กินใหม่ ที่หากินใหม่เพราะว่าตอนที่ นะครับนี่ครับที่ตัดออกไปรากเขาล้นกระถางแล้วนะครับ ก็ พุ่งดีนะครับ พุ่งดี เครื่องปลูกก็เป็นอนินทรีย์นะครับเครื่องปลูกเป็นอนินทรีย์ล้วน ก็จะมีตุ้มดินเก่าครับตุ้มของ ใบก้ามปูอยู่นิด นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอนาคตผมก็จะเปลี่ยนเป็นอนินทรีย์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเครื่องปลูกค่อยมาดูกันนะครับนี่ครับสองต้น แรก สองต้นนะครับมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ เขียวดีนะครับ พุ่งเร็วดีเหมือนกันนี่ครับรูปก่อน รูปอันนี้รูปก่อนที่จะ ก่อนริดใบนะครับรูปก่อนริดใบก็จะประมาณนี้ นะครับโอ้ยรูปใช่ อันนี้ครับรูปที่ริดใบก็จะประมาณนี้นะครับ ริดใบพอ20กว่าวันก็20วันก็จะกลับมาเขียวประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็ เร็วดีนะครับนี่ยอดพุ่ง ตรงนี้ต้องตัดออกนะครับ ยอดพุ่งดีนะครับ ก็ น้ำถึงแดดถึงก็สวยนะครับปุ๋ย มาดูเครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูก ที่ผมใช้นะครับ ที่ใส่ในกระถางนะครับนี่ ก็อันนี้เลยนะครับก็หิน เป็นอินทรีย์นะครับ ก็มีหินภูเขาไฟนะครับผมใช้เบอร์เล็กนะครับเนื่องจากกระถางเรามันเล็กนะครับกระถางเรามันเล็ก แล้วช่องอากาศมันก็จะ ไม่เยอะนะครับ เรา ใช้เบอร์เล็กมันก็จะเข้าไปทุกซอกทุกมุมได้นะครับถ้าเบอร์ใหญ่มันก็จะกระถางเราเล็กนะครับ มันก็จะมีช่องอากาศบ้าง นะครับใบเขียวดำดีนะครับเขียวเขียวปื้อเลย เขียวถ้าโดนแดดอะไรเงี้ยสวยดีนะครับพี่อำนาจชอบแดดครับ เครื่องปลูกต่อลืม ก็มีหินภูเขาไฟนะครับ สีขาวก็ได้สีดำก็ได้ รวมกันก็ได้นะครับ สีขาวสีดำ แล้วก็มี เพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์แล้วก็มี vermiculite แล้วก็มีกรวดแม่น้ำนะครับถ้าใครไม่มีพวกนี้ก็ใช้แค่หินภูเขาไฟกับ สีดำสีขาวแล้วก็ เพอร์ไลท์ก็ได้นะครับกรวดแม่น้ำด้วยก็ได้หรือผสม ใบก้ามปูด้วยก็ได้นะครับอันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับนอกจากจะลองทำเองถึงจะ รู้นะครับว่าแบบไหนมันงามไม่งาม ส่วนผมก็เนี่ยครับ ผมไม่ได้รดน้ำ4 วันนะครับเนี่ย วันศุกร์ วันพฤหัสผมกลับบ้านผมกลับมาวันจันทร์ นะครับก็ยังชุ่มอยู่นะครับเขาเก็บความชื้นได้ดีนะครับหินภูเขาไฟพวกนี้ แล้วก็เนี่ยครับเบอร์เล็กๆนะครับละเอียด ไม่ใหญ่ครับโอเคก็อันนี้นะครับก็มา ก็เห็นมันเขียวแล้วก็เลยอยากทำคลิปให้ดูนะครับว่า มันไปถึงไหนบางท่านก็มีถามมาบ้างนะครับว่ามันงามหรือยังนะครับ โอเคก็ ต้นนี้อาจจะพุ่งช้าหน่อยนะครับเพราะว่ากระถางเขาบางนะครับแต่ว่าก็ แค่นี้ ก็ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอใจระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ